สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ผมเดิน ลงมาดูน้ำตก ข้างไร่หลังเขาภูพานของผมนะครับ วันนี้ขึ้นหลังเขาภูพานไร่สวนผสมผมเหมือนเดิมครับ น้ำตกนี่ก็อยู่ ข้างไร่ผมเองครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น้ำตกนี่ก็ไหลไหลมาจากภายในไร่ผมเองครับผ่านไร่ผมแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น เป็นหินธรรมชาตินะครับเนี่ย เป็นหินธรรมชาติ นะครับสวยงามเหมือนกันนะครับ ครับ ก็ น้ำตกนี้มันก็ไหลจะไปหยุดเอาตอนประมาณเดือน เอ่อธันวาประมาณนะครับเดือนธันวาคม ครับ น้ำก็จะ เริ่ม ไหลเดือน มิถุนายนนะครับมิถุนายน แล้วก็ไหลมีน้ำตลอดมาจนถึงเดือนประมาณเดือน เอ่อพฤศจิกาธันวาถึงหยุดนะครับ เป็น น้ำไหลจากเทือกเขาภูพานเป็นน้ำธรรมชาติ ไหลยาวหลายเดือนครับนี่ มาดู เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่ สวนผสมผมนะฮะ เป็นหินธรรมชาตินะ เขียว เลยเพราะว่ามันมีน้ำนะ หิน ผมคงไม่กล้าเดินลงไปครับเพราะว่า รองเท้าบูทผมมัน ไม่มีดอกยางเท่าไหร่เดี๋ยวลื่นไหลครับ เป็นหินอันตราย อยู่ตรงหลืบหินก็มีปูครับเป็นปูปูภูเขา ปลาก็มีนะครับปลา ปลาในส่วนหนึ่งก็ตกมาจากสระน้ำบนไร่ผมนะ ผมทำสระไว้สามบ่อ ปลาเยอะนะครับที่สระผมเป็นปลาธรรมชาติผมไม่ได้ปล่อย อืม อืม หิน ปึ๊บ ผมไม่กล้าไม่กล้าเดินลงไปครับกลัวกลัวลื่นเพราะมันมี ตะไคร่น้ำ หินทั้งนั้นเลย เราใส่รองเท้าบูท ถ้าไม่มีดอกยางเนี่ย ลื่นนะครับ โอ้น้ำใส ข้างๆนี่เป็น สวนยางพาราทั้งนั้นนะครับ ข้างริม น้ำตกนี่สวนยางพารา ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีกอไผ่ที่ขึ้นเองธรรมชาตินะ ครับ อันนี้เป็นถนน ถนนนะครับไปถนนไปข้ามไปฝั่ง ไป เทือกเขาฝั่งนั้น เป็นไร่สวนยางทั้งนั้นครับถนนเส้นนี้ ชาวบ้านก็ เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เพราะว่ามีสวนยางเยอะครับฝั่งนั้น นะครับก็ รถก็วิ่ง รถยนต์ก็วิ่งรับส่งขี้ยางขายยางตลอดนะ ถนนเส้นนี้ หรือว่าคนใช้สัญจร เอายางออกไปขายห่างจากนี้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับออกออกไปนี่เป็นถนนใหญ่ มีจุดรับซื้อยางตรงนั้น อันนี้เป็นไร่ผมเองครับไร่ผม ไร่ผมยาวไปลงครับยาวไปเลย ครับ เป็นทางเข้าไร่เนาะ หินนี้ก็เป็นแผ่นแผ่นหินธรรมชาตินะเนี่ย ผมกั้นทางเข้าไร่ไว้ แผ่นหินธรรมชาติ น้ำก็ส่วนนี้ก็ ไหลออกมาจาก ไร่ผมส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ไหลไปจากลำห้วยธรรมชาติ แผ่นหิน สิบแปดล้อมาก็ไม่ยุบนะครับ มีป่านะครับป่าดู ป่าธรรมชาติ เป็น มันจะเริ่มยุบนะครับเนี่ย เพราะว่ารถมันวิ่งผ่านไปผ่านมานะ อันนี้ขนาดวันนี้ฝนไม่ตกแรงนะครับถ้าฝนตกแรงเนี่ยโอ้น้ำเยอะ เต็มหมดเลยครับเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาไม่ได้เลยนะ อันตรายเลย โอ้แผ่นไม้ตัวนี้ เดี๋ยว มาดู แผ่นไม้ โอ้โห <laughs> ผมนึกว่าจะเอาไม้เป็นไผ่ไม้แผ่นไม้ แก่นเลยว่าจะเอาไม่เป็นไรหนักครับ ขึ้นไป อืมครับ เข้าไปไล่ผมเองนะ นี่เป็นสวนผมที่นี่ ผมจะรักษาพวกไม้พวกนี้ไว้นะครับไม้เป็นไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้เขาเรียกว่าไม้หาด โอเค ไม้หาด ลำมันจะเป็นสีดำนะ หลายต้นเลย นะครับ ต้นไม้พวกนี้ก็ผมเอามาปลูกไว้นะครับเนี่ย ปลูกไว้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ไร่ผมให้เป็นหน้าอยู่นะ จันผาพวกนี้ก็ผมเอามาปลูกไว้นะครับนี่ เป็นสิบต้นนะครับปลูกเรียงกันไว้ ทั้ง ดีระวดี พวกนี้นะปลูกไว้ แบบติดง่ายนะ เป็น ต้นไม้ต้นดอกไม้ นี่ครับ อันนี้ไหลออกมาจากไร่ผมจากสระผม ไหลลงลำห้วยตัวนี้ น้ำใส ส่วนนั้นเป็นไหลมาจากลำห้วยธรรมชาติอะ แต่ตัวนี้ไหลมาจากไร่ไร่ผมเอง มีปลาด้วยนะ ครับเดินขึ้นไป กับ นี่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็เป็นกระ กระต๊อบผมนะครับ ชาวบ้านเราไปเถียงนาเป็นกระท่อมนะ ทำไว้พักผ่อน นี่ครับเป็นเขื่อนหินธรรมชาติ เป็นทางเข้าไร่ของนะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ หน้าแล้งนี่ก็ไปมีร่มเงาเย็นสบาย ดูดูครับมีรถ ไอ้บรรทุก ยางพาราขายนะ อยู่ประจำเที่ยวเข้าเที่ยวออก ครับ คงได้หลายกิโลอยู่ หลายพันบาทนะครับเนี่ย เป็นหมื่นวะหมื่นกว่าบาทนะ ดูแล้ว นี่ขึ้นมานี่ก็เป็น ห้องผมนะ นี่ยงชิด ยงชิดผมเองครับปีที่แล้วได้ห้าสิบกิโล มีอยู่สี่ต้นครับ ปีนี้รู้สึกว่า สมบูรณ์ครับใบเขียว มีอีกคันคันหนึ่งนะรถ กระบะ ครับเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ที่เนี้ยถนนเส้นนี้โอเคอยู่ ทั้งวันครับรถบรรทุกทั้งมอเตอร์ไซค์เข้าไป สวนยางเขาแล้วก็รถ ขนยางพาราออกขายนะจำหน่าย นี่ไผ่เพิ่งปลูกปีที่แล้วนะไผ่ ไผ่พันธุ์อะไรนะ กิมซุงหรืออะไรนี่นะครับ อันนี้ไป บ้านเพื่อนเห็นมัน ร่มรื่นดีก็เลย ขอกับเขามาปลูก โตเร็วอยู่นะครับ หนึ่งปีนะครับนี่ครับ เออมีเพิ่งเห็นเลยเนี่ย ออกหน่อแล้วครับเนี่ย หน่อไม้นะกิมซุงว่ากันครับ ปีเองปีเดียวเองนะครับ เอามาสอง สองกิ่งนะครับมาปลูกไว้เออติดเร็วเหมือนกัน แล้วก็เป็น รากมันนะครับ ผมตัดมา อันนี้ก็ ยางนา ยางนาก็ได้ปีเดียวแล้วนี่ ผมปลูกแล้วห่างสองเมตรเนาะสองเมตรนะครับเนี่ย สองเมตร สองเมตรกว่า ระหว่างห่างระหว่างต้นครับเนี่ยยาวปลูกยาวไปแล้วหกสิบต้นครับยาวไปเลยนะเนี่ย ยางนาก็โตเร็วนะครับเนี่ยแค่ปีเดียวเองนะครับ เอามา ต้นไม่โตนะครับต้นเล็กๆซื้อมา ต้นกล้าละสิบ สิบบาทเอง ครับ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นป่าดงดิบเก่าเลยเนาะ มันก็เลยปลูกพวกนี้ต้นไม้ ธรรมชาติเนี่ยโตเร็วครับปีเดียวเอง หกสิบต้นนะครับผมปลูกระยะห่าง สามเมตรนะ ประมาณสามเมตร กับห่างสามเมตรแต่ระหว่างตัวนี้เนี่ย เมตรกว่ากับสองเมตรปลูกสองแถวผมปลูกสองแถวครับนี่ สลับยาวขึ้นไป ตามถนนนะครับ ยางนา อันนี้ ก็ปลูกไว้ให้มันออกดอกครับดีเราว่าดี ในเวลาก็ปลูกสลับกันไปนะครับยางนาโตเร็วครับเนี่ยปีเดียวนะครับ ปีหน้าคงจะเป็นพุ่มใหญ่แล้วนะยาวไปเลยครับหกสิบต้นนะครับยางนานี่โตแบบนี้หมดกันเลยยาวไป อันนี้เป็นมันห้านาที ห้านาที ชาวบ้านมันจะกรีดยาง รถเที่ยวไม่เหงานะครับอยู่ไร่ผมเนี่ย ผ่านไปผ่านมาตลอดเลย โอ้ยยางนา สุดยอดโตเร็วจริงๆนะครับ ดูสิครับ ปีเดียวครับปีเดียวเองนะ อู้ดูสิครับเป็นแถว เป็นสองแถวยาวกันไปเลย นี่ครับผมชอบนะครับชอบปลูก ปลูกทุกอย่างครับที่มัน ทำให้ใน มันมีร่มเงา ลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ โอ้อันนี้ อันนี้ นี่ครับผักติ้ว อันนี้ก็ปีกว่าครับผักติ้ว <laughs> ผมปลูกไว้ สิบต้นครับ ครับ นะครับยาวขึ้นไปเนี่ยเหมือนกันเลยจาก ยางนาเป็นแถวไปเนี่ยติดหมดเหมือนกันนะครับ <laughs> โตเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย เออบักติ้วเนอะโตเร็วเหมือนกัน เป็นของผลผลไม้กินได้ทั้งนั้นครับยาวโอ้หลายอย่างเป็น ไอ้ทุเรียนยาวขึ้นไปนะกล้วยอะไรโอ้เยอะ โอ้ ครับนี่คือ กระท่อมผมเองนะ อันนี้ถ้าเพื่อนฝูงมาหรือครอบครัวมาก็จะ จอดบนต้น ผลไม้นะครับเนี่ยมะมะไฟนะเนี่ย จอดตรงนี้เป็นลานไว้ ก่อนมันมีต้นมะขามป้อมตรงนี้ ดูแล้วมันมีแมงกินนะครับแล้วก็อยากจะทำที่จอดรถก็เลยตัดทิ้งเลย ตัดออกทำเป็นลาน ไว้หน้าแล้งมันก็เป็นร่มนะรถมันมาก็จอดตรงนี้ จอดได้หลายอย่าง หลายคัน กล้วยปลูกไว้เต็มนะครับเนี่ย ทุเรียนลิ้นจี่น้อยหน่า หลายอย่าง นี่มอมอไซค์ครับรถทางไม่ดีมอไซค์มา มีกระท่อม ไว้ พักผ่อน นอนก็ได้นะครับกลางคืนก็สามารถ พักแรมได้ เป็น ห้องน้ำทำไม่เสร็จมันมีอีก ห้องน้ำฝั่งนั้นอยู่ลงลงเก็บของก็อยู่อันนี้ว่าจะทำทำเพิ่มเพราะว่าเวลากลางคืนมา ถ้าเรา พักอยู่ในกระท่อมนี้ก็ไม่ต้องเดินไปไกลครับก็เลยยังยังไม่เสร็จที ครับก็ กล้วย เหลืออยู่ เจ็ดแปดเครือครับเนี่ยมันถนนไม่ดีก็เอามาเครือเดียวว่าจะเอา ไปห้อยไว้ ตื่นเช้ามาก็ จะได้ทานผลไม้หน่อยผมว่างั้น ไม่ได้ขายครับจะจะไม่ขายหรอกแต่แต่มันเยอะกับเจ็ดแปดเครือนี่ น่าจะเอาไว้ ไอ้ดูถามแม่บ้านก่อน เผื่อมีคนซื้อก็เพราะว่ามันทานไม่หมดเนาะแจก เพื่อนฝูงด้วยนะครับ ไม่บางทีก็ เดือนตุลาจะมีเพื่อนๆเห็นว่าจะมาเข้ามาเล่นที่ไร่ก็จะไว้ ไว้ให้เพื่อนเป็นของฝากเพื่อนที่จะมาเล่นด้วย กินข้าวเที่ยง หลังเขาแบบนั้นเห็นเห็นว่าเพื่อนจะมา เอ่อ เล่นสวนอยู่ ชาวบ้าน บางทีก็ไปรับลูกนะครับ ลูกเรียนอยู่ ในตัวอำเภอนาคู ก็ห่างจากนี้ไปประมาณ เอ่อแปดกิโล มันเป็นเป็นโรงเรียนมัธยม แปดกิโลเก้ากิโลนะ มันมีบ้าน เป็นชาวบ้านเขามาทำสวนยางแล้วก็มี เอ่อหมู่บ้านอยู่ตรงนั้น ประมาณสิบ สิบกว่าหลังนี่นะครับ เป็นชาวบ้านที่มาทำไร่ทำ บ้านอยู่ตรงนั้นครับ ไม่มีโรงเรียนนะครับ มีแต่วัด ป่า ซึ่งวัดก็ เป็นพระไปสร้างสำนักสงฆ์อยู่อยู่แถวนั้นเฉยๆ ยังไม่เป็นบ้านแบบทางการนะครับ เป็นชาวชาวสวนเข้ามานอนเฝ้าสวนเฝ้าไร่ รวมกลุ่มกัน เขาเรียกว่าบ้านบ่อทองครับ อยู่ข้างในก็เลยมีนักเรียน ไปเรียนมัธยมไปเรียนประถมอยู่ข้างล่าง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงทุกวัน แบบไม่เหงานะครับ อยู่ไร่ผมติดถนน ก็ตอนเย็นๆบางทีก็ทุ่มหนึ่งบางทีก็สองทุ่มผมถึงกลับนะครับ แต่ช่วงนี้ทางไม่ดีก็จะกลับกลางวันหน่อย ลมเย็นสบายครับ ตื่นเช้ามาก็คิดถึงไร่อย่างเดียวผมดูนั่นดูนี่ นานๆถึงจะเข้าไปหาเที่ยวที่ในตัวจังหวัด สกลนครนะครับไม่ได้ไปกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าไปกาฬสินธุ์มัน ร้อย ยี่สิบกิโล แต่ถ้าไปจังหวัดสกลนคร ห้าสิบกิโลเองครับ ดูสิครับครึ่งต่อครึ่งเลย ก็เลยก็จนก็ไปสกลตลอดนะครับ บังเอิญมันพอดีมี ลูกสาวคนโตผมก็ไป ซื้อบ้านอยู่ในตัวสกลด้วยก็มีหลานเรียนอยู่ในตัวเมืองสกลหมดก็เลย จะไปสกลนครตลอดกาฬสินธุ์ไม่ได้ไม่ค่อยที่ว่าไม่ได้ไปเลยนะครับ จะอะไรก็สกลก่อนไปโรงพยาบาลศูนย์สกลหรืออะไร เข้าจังหวัดก็จะไปสกลตลอดเลย เพราะว่าใกล้สกลนะครับห่างแค่ห้าสิบกิโล จากจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ประมาณร้อยยี่สิบกว่ากิโลไกลมากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดู ลำน้ำตก น้ำตก ข้างสวนผสมผมนะครับ อันนี้ก็ชาวบ้านไปจะไป บรรทุก ขี้ยางมาขายแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ารถรถยนต์ มัน ขึ้นเขาไม่ได้ก็มีรถสามล้อ พ่วงนะสามล้อพ่วงนะ ก็จะเนี่ยก็ขับไป ขนมาขายว่ามันห่างออกไปก็สองร้อย เมตรเอง จากตรงนี้จากไรผม ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ